สามร้อยโลแต่ทางมันแบบว่า
สวัสดีค่ะ ตอนนี้กำลังเดินทางไปภูลังกานะคะ มีผู้โดยสารติดรถกันมาด้วยทั้งหมด สี่คน ไหนมีใครอีก มีใครอีก คุณดีดี้ คุณมิกกี้ คุณป๊อกนะคะ เดินทางมาด้วยกันนะคะ จะไปชิม
ตอนแรกก็นึกว่าแค่
กาแฟบนดอยนะคะ
แสดงว่าภูลังกาเป็น
ทางหน้ามึนหัวมากเลยค่ะ แม่อยากให้เขาเห็นวิวไหมแม่พลิกกล้องมาเลย กลับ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 
กลับด้าน กลับ วงแหวนอะ สอน
เอออย่างนั้นแหละ แล้วก็กลับมาที่หน้าแล้ว
กำลังเดินทางค่ะ
มีไปปีนเขากันไหม
เออ